จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับทราบเรื่องการแต่งตั้งโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ ให้นายวีระแข็งกสิการรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นโฆษกกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรมามากมาย เราจะพาไปรู้จักกับเรื่องราวของท่านมากยิ่งขึ้นค่ะ
เด็กชายวีระแข็งกสิการเกิดมาในครอบครัวชาวนา ด้วยฐานะทางบ้านไม่ได้มีมากมายนัก การได้เห็นพ่อแม่ทำงานอย่างหนัก กลายเป็นแรงผลักดันของชีวิต ที่อยากจะให้พ่อแม่มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย จึงตั้งใจศึกษาเล่าเรียน จนได้เข้าโครงการครุทายาทของวิทยาลัยครูนครสวรรค์ ศึกษาจนจบปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิตด้วยเกียรตินิยม และได้เข้ารับการบรรจุเป็นครูแต่ด้วยความใฝ่รู้ใฝ่เรียนจึงศึกษาต่อปริญญาตรีเพิ่มในสาขาบริหารที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชควบคู่ไปด้วย ด้วยความเพียรพยายามและมุ่งมั่นพัฒนาตนให้เกิดผลแก่การทำงาน จนได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ จากเด็กชายวีระแข็งกสิการ ลูกชาวนาที่มีต้นทุนเพียงน้อยนิดณวันนี้ได้กลายเป็นด็อกเตอร์วีระแข็งกสิการ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ
ด้วยเหตุที่ผมมาจากครอบครัวที่ต้นทุนต่ำ ชีวิตจึงต้องใช้ความพยายามเสมอ ผมจึงมีคติประจำใจว่าการทำงานหนักเป็นดอกไม้ของชีวิต เวลาทำงานอะไรก็ต้องพยายามทำงานหนักกว่าเพื่อน จึงเป็นเรื่องที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ลายธงพลิ้วลิ้วลมโชยสะบัด
เริ่มการแต่งเพลงเนี่ยเกิดจากงานครับ ผมทำโครงการสร้างบ้านให้กับนักเรียน แปดสิบหก หลังเพื่อในหลวง ผมก็เลยคิดว่าการแต่งเพลงเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้คนสนใจในกิจกรรม แล้วก็มาร่วมงานกับผม จึงแต่งเพลงสร้างบ้านขึ้นเป็นเพลงแรก
บ้านแปดสิบหกหลัง สร้างเพื่อองค์ราชัน ร่วมแรงใจกัน ด้วยจิต
เมื่อมาทำจักรยานให้นักเรียน สองพัน คัน ผมก็มาแต่งเพลงจักรยานของหนู
ยานคันนี้ ที่ครูมอบให้ คือความยิ่งใหญ่ อยู่กลาง
เมื่อมาทำเรื่องโครงการเสื้อผ้ากันหนาวให้กับนักเรียน ผมก็เลยมาแต่งเพลงหนาวนี้ครูช่วย
หนาวนี้หนาวนี้ครูช่วย ครูเราร่วมช่วยแบ่งเบา
การประชาสัมพันธ์เนี่ยทำให้ประสบความสำเร็จในงานหลายเรื่อง บ้านที่ตั้งใจไว้ แปดสิบหก หลังก็ทะลุไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หลัง ก็โดยจากประชาสัมพันธ์ ผมจึงรู้สึกว่าการประชาสัมพันธ์มันเป็นหัวใจหลักสำคัญอย่างหนึ่งของการทำงาน จึงใช้สิ่งเหล่านี้มาตลอดชีวิตครับ
หัวใจครูใครก็รู้อยู่ที่ศิษย์
ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวของคนที่เป็นครู หัวใจของครูที่อุทิศทุ่มเทอยู่ในทุกสารทิศของประเทศไทยเนี่ยให้สาธารณชนได้รับรู้ผ่านกระบวนการโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อสาธารณชนรักครู สาธารณชนก็มอบนักเรียนที่ตัวเองรักเนี่ยไปให้กับครูด้วยความมั่นใจ ถ้าเราต่างฝ่ายต่างมั่นใจเชื่อใจกัน ผมเชื่อว่าการศึกษาของเราก็ไปได้ นอกจากนี้หน้าที่ของโฆษกกระทรวงศึกษาธิการก็คือนำเสนอหรือเผยแพร่ผลงานหรือกิจกรรมดีๆของกระทรวงศึกษาธิการให้สาธารณชนได้รับรู้ในกรณีที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกันขึ้น มีปัญหาเรื่องราวของครู ผมก็มีหน้าที่ในการนำเสนอสิ่งที่ถูกต้องสู่สาธารณชนครับ
ใคร จะเห็นว่าครูลำบาก
ในการทำหน้าที่โฆษกกระทรวงศึกษาธิการ ผมอยากจะฝากพี่น้องเพื่อนครูว่าถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่น้องอยากจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารกับกระทรวงศึกษาธิการ ผมยินดีรับฟัง ผมอยากให้มีโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ ทุกเขตพื้นที่ โฆษกกระทรวงศึกษาธิการทุกจังหวัด แล้วถ้าครูทุกคนเป็นโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะได้เผยแพร่ ผลงานของวิชาชีพครูสู่สาธารณชนได้ นั่นคือความฝันของผมครับ ให้พวกเราทุกคนร่วมเป็นโฆษกกระทรวงศึกษาธิการด้วยกันครับ ขอบพระคุณมากครับ
จันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนานของครูทั่วไทย รวมพลังเผชิญปัญหาเพื่อก้าวต่อไป จงจำขึ้นใจ ครูคือพลัง แผ่นดิน